<coughs> เอาละฮะก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะอยู่กับผม Jorn ฮะวันนี้เราจะมาเล่าเนื้อเรื่องทั้งหมดของ Stick War ทุกภาคเลยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูคลิปเนี่ยครับทุกคนทุกคนต้องรู้ก่อนว่าทวีปอินามอธาไม่ใช่ทวีปนะฮะ อินามอธาเป็นดาวเคราะห์นะฮะ และเมื่อรู้แล้วเราก็ไปดูกันเลยนะฮะ วีพระเจ้าแห่งอาณาจักรธาตุและพระเจ้าแห่งโลกที่เขาสร้างขึ้นมาเองที่ชื่อว่าอินามอธา อินามอธาโบราณได้ถูกสร้างขึ้นมาโดย ธาตุดินและธาตุน้ำ และอยู่ดีๆธาตุดินและธาตุน้ำก็ได้ก่อสงครามเหมือนกันเองนั่นก็ทำให้วีโกรธมาก และระหว่างที่ธาตุน้ำและธาตุดินกำลังสู้กัน ธาตุไฟก็ได้กำลังดูวีสร้างธาตุลมอยู่ และธาตุไฟก็อยากที่จะเป็นพระเจ้าเหมือนวีแต่ว่าพลังเวทของพวกมันก็มีแค่ความเกลียดชังเท่านั้นเอง พลังเวทของพวกมันจึงไม่สามารถสร้างสิ่งมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบได้ ซึ่งนั่นทำให้สิ่งที่มันสร้างขึ้นก็คืออาณาจักรเคออสนั่นเองนะฮะ ซึ่ง ความรู้สึก ซึ่งในการที่พวกมันมีวิญญาณ ความรักชีวิตและความกลัวความตาย มันทำให้สิ่งที่พวกมันสร้างมันเกินกว่าที่จะรับไหว และนี่ก็คงจะเป็นสาเหตุนะฮะที่ พวก ธาตุมันสร้างเคออสขึ้นมานะฮะ แต่ว่ามันก็โดนสิ่งที่ตัวเองสร้างมันจับไว้เองนะฮะ แล้วก็ต่อมาคิงซาเลิกแล้วก็พี่ชายของเขาซิลาลอส ได้รวมกลุ่มกลุ่มหนึ่งขึ้นมา และนั่นก็คือกลุ่มของ Order Empire ที่ ยังไม่สมบูรณ์นะฮะ หรือก็คือช่วงเริ่มเกมนะฮะซึ่งช่วงเริ่มเกมที่ผมหมายถึงก็คือช่วงที่เรายังไม่มีเฮียอะไรเลยนะฮะ มีแค่ขับแมนโง่ๆและในช่วงนั้น พวกผู้คนยังไม่สามัคคีกันมากนักก็ยังก่อสงครามกันเยอะอยู่ และนี่คือรายชื่อของหัวหน้าในสมัยนั้นฮะอาชิสผู้ก่อตั้ง อาชิดอนลาดนาผู้ก่อตั้งซอสวาร์ด มาจิสผู้ก่อตั้งเมจิคิว แล้วก็เมล่า ผู้ก่อตั้งเมอริกนะฮะ ก็ ผู้คนในอินามอธาใต้นะฮะส่วนใหญ่ก็จะปฏิบัติตามแล้วก็ทำตาม พวกผู้ก่อตั้งของตัวเองนะฮะ แล้วก็ในสมัยนั้นฮะ ผู้คนในอินามอธาใต้ก็จะบูชา อาวุธของตัวเอง เป็นเหมือนศาสนาเลยนะฮะ แล้วก็จะทำตามความเชื่อของตัวเองนะฮะ เพื่อเป็นวิถีชีวิต แต่ว่า อาณาจักร Order Empire หรืออาณาจักรของเรานะฮะ จะไม่บูชาพวกอาวุธเป็นพระเจ้านะฮะ และวิธีในการเอาตัวรอดนะฮะก็คือการโจมตีก่อนนะฮะ แล้วก็ สะสมเทคโนโลยีมานะฮะ นั่นฮะนั่นคือเหตุผลที่ ออเดอร์ยึดอาณาจักรอื่นไปทั่วนะฮะ แล้วก็ทำให้เกิดเป็น First Great War นะฮะ หรือสงครามใหญ่สงครามแรกนะฮะ แล้วก็พวกผู้ก่อตั้งอาณาจักรนะฮะ ก็เข้าร่วมกับออเดอร์หมดเลยนะฮะ แล้วก็ออเดอร์ก็ได้กลายเป็นจักรวรรดินะฮะที่ยึดครองอินามอท่าใต้ทั้งหมดรวมถึงดินแดนโนแมนด้วยนะฮะ ซึ่งเป็นของ Chaos นะฮะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นเนื้อเรื่องภาค สอง แล้วนะฮะ ต่อมาหลาย ๆ อาณาจักรที่ออเดอร์เคยยึดครองนะฮะ ก็ได้ทรยศทรยศออเดอร์แล้วออกจากออเดอร์ไปหมดเลยนะฮะ แต่ออเดอร์ก็ได้ ยึดพวกมันกลับมาใหม่ได้ทั้งหมดนะฮะ แล้วก็ไปถึงโนแมนแลนด์นะฮะ ก็ได้เจอกับเมดูซ่า แล้วก็ไอ้พวกทรยศที่ที่ยังเหลืออยู่นะฮะที่ต่อต้านก็ได้เข้าร่วมกับออเดอร์นะฮะ เพราะว่าเมดูซ่ามันพูดไว้ว่ามันมันแอบสร้างกองไว้ตอนที่ออเดอร์สู้กันเองนะฮะ แล้วก็ออเดอร์ก็ได้กลับมาเป็นหนึ่งอีกครั้งนะฮะ แล้วก็ได้เข้าบุกโจมตีเมดูซ่าก่อนที่เมดูซ่าจะ จะเก่งขึ้นมากกว่านี้นะฮะ แล้วก็ได้จัดการเมดูซ่าได้สำเร็จนะฮะ นั่นคือในเรื่องของ Stick War สองนะฮะ และต่อมาก็ได้มารู้ในภายหลังนะฮะว่าเมดูซ่ามีลูกสาวอีกคนหนึ่งชื่อว่าเพทราเอาจริงมันก็มีคนเดียวนั่นแหละไม่ได้อีกคนหรอก แล้วก็มาในในเรื่องของ Stick War สามนะฮะ หลังจากผ่านมาหลายปีนะฮะ คิงซาเลอร์ก็ได้มีลูกกับควีนไอริสนะฮะ ซึ่งนั่นก็คือพวก Royal Sibling นั่นเองนะฮะ ซึ่งก็จะมีคิชู เทล่า เชด อาร์ทิออส แล้วก็ไซฟอร์สนะฮะ ซึ่ง Royal Sibling นะฮะ ก็ได้ ประลองกับพวกผู้ก่อตั้งนะฮะ คิชูได้ประลองกับอาชิตนะฮะ แล้วก็คิชูก็ได้ชนะตั้งแต่เด็กเลยนะฮะ เทล่าได้ประลองกับเมเมล่านะฮะ แล้วก็ได้ชนะไป ก็ได้เป็นหัวขึ้นมาเป็นหัวหน้านะฮะ แล้วก็อาร์ทิออสก็ได้ประลองกับสเปียรอสนะฮะ แต่ว่าอาร์ทิออสก็ได้แพ้ไปนะฮะ แล้วก็อาดิไคก็ได้ขึ้นมาเป็น หัวหน้าของสเปียตอนแทนนะฮะ แล้วก็หลังจากอาดิไคตายในสงครามนะฮะ อาร์ทิออสก็ได้ขึ้นมาเป็นนะฮะ ไซฟอร์สไม่ได้สู้กับราดนานะฮะ เพราะว่าราดนามันทรยศออเดอร์เองนะฮะ แล้วก็ไซฟอร์สก็ได้ขึ้นมาเป็น หัวหน้าซอสวาดแบบงงๆนะฮะ แล้วก็เชดก็ได้คัดเลือกซอสวาดที่มีฝีมือพอนะฮะ แล้วก็ได้ฝึกฝนพวกเขา แล้วก็กลายเป็นพวกชาโดว์วาดนั่นเองนะฮะ แล้วก็ซีลารอสนะฮะ ก็ได้ ประลองกับมาจิสแล้วก็ได้ชนะไปนะฮะ แล้วหลังจากนั้นมาจิสก็ได้ก่อตั้งอาณาจักรเป็นของตัวเองนะฮะ แล้วก็ไม่ใช่แค่มาจิสนะฮะที่ก่อตั้ง พวก ผู้ก่อตั้งทั้งหมดก็ได้ ไปก่อตั้งอาณาจักรใหม่เป็นของตัวเองนะฮะ หลังจากที่พวก Royal Sibling ได้ขึ้นมาเป็นหัวหน้านะฮะ ลาดนาได้ก่อตั้งอาณาจักรใหม่ที่มีชื่อว่า Borderland Flame Feeder นะฮะ ส่วนมาจิสได้ก่อตั้งอาณาจักรใหม่ที่มีชื่อว่า Voltaic Revolution นะฮะ ส่วนเมล่าได้ก่อตั้งอาณาจักรใหม่ที่มีชื่อว่า Vampiric Soul Stealer นะฮะ อาชิตได้ก่อตั้ง Woodland Tribe นะฮะ ส่วนสเปียรอสได้ก่อตั้ง Glacial Uprising นะฮะ และพวกเขาก็ได้พลังใหม่ที่ที่เป็นพลังธาตุมานะฮะ ลานาได้พลังไฟนะฮะ สเปียรอสได้น้ำแข็ง มาจิสได้สายฟ้านะฮะ อาชิตได้พลังพืชนะฮะ ส่วนเมล่าได้แวมไพร์นะฮะ ซึ่งผมเดาว่าที่ได้พลังธาตุมาน่าจะเพราะปลดปล่อยพวก พวก Elemental ในในในภาคสองนะฮะ ได้ปลดปล่อยพวก Elemental มานะฮะ แล้วก็น่าจะได้พลังมาจากการ ต่อรองนะฮะ ซึ่งเนื่องจาก เหตุการณ์ในภาคสามมันยังไม่จบแค่นั้นนะฮะ มันยังมีอีกแน่ๆ ซึ่ง ถ้ามันถ้าเนื้อเรื่องมันอัปเดตยังไงเดี๋ยวผมก็จะมาทำคลิปต่อนะฮะ เอาแหละ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะฮะ คลิปนี้ทำนานมาก อย่าลืมกดไลค์ ให้คลิปนี้กันด้วยนะฮะ ก็ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ก็ ไปแล้วนะฮะ